สวัสดีครับ อาจารย์เตโชโหรธรรม มารายงานตัวเพื่อทำนายโชคชะตาลัคนาราศีและใช้ข้อคิดดีๆ จากธรรมะในการแก้ไขปัญหา และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด และในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการทำนายโชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะอ้างอิงดวงดาวใหญ่ที่สำคัญ สาม ดวงที่จะมีผลต่อชะตาประจำปีของท่าน ซึ่งได้แก่ดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันนะครับว่า ในปีนี้ทั้งสามดาวใหญ่ จะส่งผลลัพธ์อย่างไรกับชะตาชีวิตของท่านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับสถานการณ์บางอย่าง หรือเพื่อนำพาชีวิตของท่านให้ตอบรับความเฮง ความปัง ที่จะบังเกิดขึ้น และเราจะใช้กลยุทธ์จากข้อธรรมใดบ้าง เพื่อดึงสติและเสริมโชคชะตา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เจาะลึกชะตาลัคนาราศีพฤษภ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึง สิบห้า มิถุนายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาพฤษภเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ดาวใหญ่ที่มีความสำคัญดวงแรก นั่นคือดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่พูดถึงวิถีชีวิตและหน้าที่การงานของชาวลัคนาพฤษภ โดยจะย้ายตัวจากภพเรือนลาภะที่พูดถึงโชคลาภและความสำเร็จ โดยจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะที่พูดถึงวิถีชีวิตและหน้าที่การงาน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการมาครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วย โดยช่วงก่อนย้ายตัวนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านยังอยู่กับความสำเร็จในมุมต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยความสำเร็จส่วนใหญ่นั้น จะมาจากความรู้ความสามารถและความพยายามหรือความกระตือรือร้นจากตัวของท่านเอง เรียกได้ว่าเป็นผู้สรรสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองอย่างแท้จริง และสำหรับชาวพฤษภที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง จากในช่วงเวลาดังกล่าวก็มักมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย และหลังจากดาวราหูย้ายตัวสำเร็จในช่วงหลังวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะทำให้ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเรื่องหน้าที่การงาน และให้ความสำคัญในการพัฒนาวิถีชีวิตของตนเอง ให้เจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เคยเป็น โดยระหว่างทางนั้น ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลรอบด้าน ซึ่งจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และท่านจะเข้าสู่วงจรความเจริญรุ่งเรือง ทั้งเรื่องวิถีชีวิตทั่วไปและเรื่องหน้าที่การงาน และความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย เพราะดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง ดาวใหญ่ที่สำคัญดวงที่สอง ดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนภพมรณะและลาภะซึ่งคำว่ามรณะหมายถึงการสูญเสีย การเปลี่ยนแปลง การละทิ้ง โดยดาวพฤหัสบดีจะย้ายออกจากการทับลัคนา และจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระหรือภพเรือนทรัพย์สินเงินทอง ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะโยกย้ายนั้น ได้ออกฤทธิ์ส่งผลให้ช่วงเวลาที่ผ่านมา จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวท่านยังต้องเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งต่างๆ อย่างต่อเนื่อง แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องที่จะต้องดูแลรักษาตัวเอง โดยบางท่านมีโอกาสได้ดูแลสุขภาพ โดยการใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกาย หรือการแบ่งเวลาพักผ่อน หรือดูแลอาหารการกินอย่างเป็นกิจจลักษณะ บางท่านจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดและทัศนคติ จะมีการเรียนรู้เรื่องของสัจจะของชีวิต หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปสู่โอกาสดีๆได้อีกหลายอย่าง บางท่านอาจจะต้องพบกับการสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างไปจากชีวิต และต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาระบบการใช้ชีวิต ในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งจะสามารถทดแทนกับสิ่งที่เสียไปได้อย่างลงตัว และยังสามารถพัฒนาไปสู่โอกาสดีๆได้อีกหลายอย่าง นอกจากนั้นก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายตัว ตัวท่านเองยังจะมีความสำเร็จ จากการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หากพัฒนาเรื่องใดมากๆ ก็จะทำให้ในจุดนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ และชีวิตก็จะมีโอกาสดีๆหลายอย่างเข้ามา และด้วยการที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จ ซึ่งจะออกฤทธิ์ส่งผลให้ตัวท่าน หยิบจับอะไรก็จะสำเร็จได้โดยง่าย หากเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ ก็มักจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เข้ามาตลอดทั้งหนึ่งปีที่ดาวพฤหัสบดีได้สถิตทับลัคนา และหลังจากการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายตัว เข้าสู่ภพเรือนกระดุมพักในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ชะตาชีวิตของท่าน จะเป็นการยกระดับมาตรฐานการเงินให้เจริญรุ่งเรืองเติบโต สูงขึ้นอีกหนึ่งระดับ ท่านจะมีโอกาสและมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงวิธีการหาเงินในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี เพราะการมาของดาวพฤหัสในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราชอีกด้วย ซึ่งคำว่าอุจจวิราชหากจะแปลให้ง่ายๆตรงๆก็คือ การไต่หรือเลื่อนขึ้นสู่จุดที่สูงสุด ซึ่งจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ตัวท่านต้องเตรียมตัวที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้น ในการย้ายตัวของดาวพฤหัสในรอบต่อไป ซึ่งหมายถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง สำหรับชาวลัคนาพฤษภที่ทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ จะเกิดอานิสงส์ผลบุญที่มีผลต่อโชคลาภทางด้านการเงินเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือจะเป็นการเก็งกำไรในรูปแบบต่างๆ ท่านก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จตลอดทั้งหนึ่งปี ที่ดาวพฤหัสบดีได้สถิตอยู่บนภพเรือนการเงินแห่งนี้ ดาวใหญ่ดาวสำคัญดวงที่สามที่จะมีอิทธิพลต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์บาปของหลายๆลัคนาราศี แต่กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะกลับจะพูดถึงความร่มเย็นเป็นสุข ความสุขสมหวัง ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ การเดินทางไกล และในบางกรณีสามารถพูดถึงโชคลาภได้อีกด้วย โดยดาวเสาร์จะย้ายตัวโคจรอยากจากภพเรือนกัมมะ หรือภพเรือนวิถีชีวิตและหน้าที่การงาน ซึ่งจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะ หรือภพเรือนโชคลาภความสำเร็จนั่นเอง และจะอยู่ที่ภพเรือนนี้ไปอีกสองปีครึ่ง โดยก่อนที่ดาวเสาร์จะโยกย้ายมานั้น ดาวเสาร์จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ท่านจะต้องใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือการดูแลวิถีชีวิตที่มากเป็นพิเศษ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับวิถีชีวิต และการรับผิดชอบการงานเป็นอย่างมาก เพราะตัวท่านจะต้องเร่งสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั่นเอง และผลลัพธ์จากการย้ายราศีของดาวเสาร์ตั้งแต่หลังวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะทำให้ชาวลัคนาพฤษภจะโคจรอยู่กับเรื่องโชคลาภและความสำเร็จไปตลอด สอง ปีครึ่ง โดยท่านจะได้รับการสนับสนุนจากหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะบุคคลที่ท่านเคยไปช่วยเหลือเขามาก่อนหน้านี้ ซึ่งบุคคลเหล่านั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญ ในการผลักดันชีวิตของท่านเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ปัญหาต่างๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากคิดวางแผนทำสิ่งใดก็จะมีคนช่วยดำเนินการและสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทำให้ชีวิตของท่านเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากวางแผนอยากใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง ให้ท่านรีบวางแผนลงมือทำโดยทันที เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ จะมีบุคคลต่างๆที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุน นอกจากนั้นผลลัพธ์ของดาวเสาร์ในครั้งนี้ยังทำให้ท่านมีโอกาสเกี่ยวกับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไร การเล่นหุ้น การลุ้นรางวัลจากมุมต่างๆ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่ในจุดนี้ต้องเตือนสติกันนิดหนึ่งนะครับ ยังไงซะดาวเสาร์ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์บาป การใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้น มันย่อมมีทั้งได้และไม่ได้ ดังนั้นการประคองสติไม่ตั้งตนอยู่ในความโลภ และอย่าปล่อยอวิชชาหรือความไม่รู้นำทางชีวิต จะทำให้ท่านเป็นผู้ปลอดภัยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกครั้ง และการดำรงชีวิตด้วยเมตตา ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งผู้มีศีล และผู้ยากไร้ ยิ่งจะเป็นการผลักดันกำลังโชคลาภของท่านให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเอาผลลัพธ์ทั้งสามดวงดาวมาสรุปนั้น จะสังเกตได้ว่า โดยในครึ่งปีแรกท่านยังวงเวียนอยู่กับความสำเร็จที่ต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เป็นอย่างดี ทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำพาไปสู่โอกาสดีๆที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง เรื่องการงานของท่านในครึ่งปีแรก เป็นช่วงที่ต้องสานต่อภารกิจหน้าที่การงาน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือที่อยู่ในสายการงานของท่าน และในกรณีผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับบุคคลที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือการทำงานบนโลกออนไลน์ จะเกิดโอกาสทยอยความสำเร็จเข้ามาเรื่อยๆ ในครึ่งปีหลังจะเป็นการปูทางงานชิ้นใหม่ๆ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับชีวิตหน้าที่การงาน และด้วยกายที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไป จะเป็นลักษณะความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนาน ผู้ที่ทำการค้าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ หรือการค้าที่จะต้องเดินทางมากกว่าการค้าขายที่จะต้องอยู่กับที่ ส่วนผู้ที่ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นั้น ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะงานที่พูดถึงการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรืองานออนไลน์ และงานที่จะต้องคลุกคลีกับผู้สูงอายุ งานศิลปะบันเทิงทุกแขนง และงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสวยงาม โดยท่านจะมีโอกาสได้พิจารณางานดีๆเป็นพิเศษ ในเรื่องการเงินในครึ่งปีแรก ความรู้ความสามารถได้สติปัญญาของท่าน จะเป็นแรงขับเคลื่อนในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ทั้งจากงานประจำและธุรกิจเสริมได้เป็นอย่างดี การปรับเปลี่ยนใดๆมักจะนำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ตัวท่านจะมีเหตุการณ์ได้อย่างเสียอย่างอยู่บ่อยครั้ง เช่น สูญเสียทรัพย์สินอย่างหนึ่งไป ก็จะได้ทรัพย์สินใหม่ๆ ตอบกลับมาที่มีมูลค่ามากกว่าเดิม ส่วนในครึ่งปีหลัง ตัวท่านมีโอกาสจะได้ครอบครองทรัพย์สิน มรดกทั้งชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดออกดอกออกผลสร้างเม็ดเงินผลกำไรให้กับท่านได้เป็นอย่างดี ความสำเร็จจากหน้าที่การงานต่างๆ ก็จะนำมาซึ่งการเงินที่เจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายการงานของท่าน ซึ่งจะชี้แนะแนวทางแสวงหาโอกาสทางด้านการเงินสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของโชคลาภ ในครึ่งปีแรกโชคลาภจะเกิดจากความรู้ความสามารถ ปัญญาของตนเองจะเป็นเสน่ห์ทำให้ผู้ใหญ่หรือบุคคลที่อยู่ห่างไกล เกิดความประทับใจและพร้อมที่จะสนับสนุน จะทำให้ท่านหยิบจับอะไรก็เข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย ถือว่าเป็นโชคบุญหนุนดวงที่ส่งเสริมชีวิตได้อย่างดีมากๆ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในครึ่งปีแรกของชาวพฤษภ โดยเฉพาะผู้ที่ทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในมุมต่างๆได้เป็นอย่างดี โชคลาภในครึ่งปีหลังนั้น ผลจากดาวพฤหัสจะออกฤทธิ์ให้ท่านมีโชคลาภทางด้านการเงินที่สูงมากๆ แต่อย่างไรเสีย ดาวพฤหัสบดีก็ขึ้นชื่อเรื่องของผู้ที่มีศีล หากท่านปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง และทำทานกับผู้ที่มีศีล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือเป็นบุคคลธรรมดาที่ปฏิบัติธรรมอย่างปราณีต ในจุดนี้จะก่อเกิดอานิสงส์ผลบุญใหญ่ ทำให้เกิดโชคลาภก้อนใหญ่ ทั้งโชคบุญหนุนดวง และโชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อย่างมากมายมหาศาล ในเรื่องของความรักนั้น ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ความรักของท่านยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เพียงแต่อาจจะไม่มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ในเชิงลึกซึ้งสักเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างสนใจในเรื่องของหน้าที่การงานและการพัฒนาตัวเอง แต่ยังไงก็ยังสนับสนุนเป็นเบื้องหลังให้ซึ่งกันและกันอยู่ดี สำหรับคนโสดในครึ่งปีแรก ท่านมีโอกาสได้พบปะกับบุคคลที่น่าสนใจ จากแวดวงการทำงานและแวดวงวิถีชีวิตของท่าน ส่วนในครึ่งปีหลังท่านจะได้พบกับคนดีมีศีลธรรม หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นบุคคลที่อยู่ไกลตัว ซึ่งจะเป็นคนที่นำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับท่านได้เป็นอย่างดี และในภาพรวมของครึ่งปีหลังนั้น จะเป็นการยกระดับมาตรฐานชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการยกระดับมาตรฐานทางด้านการเงินให้มีความเจริญรุ่งเรืองที่สูงขึ้น ซึ่งหากเราพยากรณ์ล่วงหน้าไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยิ่งจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองที่มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นในปีนี้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสุข ความสำเร็จ การเงิน และโอกาสต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับ การเรียนรู้เรื่องธรรมะจะช่วยให้ท่านประคองสติ และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมั่นคงปลอดภัย และท่านจะโคจรอยู่กับโชคลาภที่เป็นทั้งลักษณะโชคบุญหนุนดวง และโชคลาภที่ดีจัดการเสี่ยงโชคในมุมต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ในปีนี้ท่านควรเรียนรู้เรื่องของพรหมวิหารสี่ ซึ่งว่าด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาไว้ให้ดี ซึ่งพรหมวิหารสี่นี้จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และผู้ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล รวมถึงจากคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานทั่วไป เพราะทุกคนจากทุกระดับชั้นจะร่วมสนับสนุนชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมาก โดยการเจริญเมตตา ว่าด้วยการให้ด้วยความปรารถนาดี การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ การเจริญกรุณา คือการงดที่จะกระทำบาป และสานต่อการกระทำจากความเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะช่วยได้ การเจริญมุทิตา ความยินดีร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะการกล่าวสาธุให้กับผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นผู้อื่นทำทาน หรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หากสร้างเมตตาจิตที่มีความยินดีให้กับพวกเขาเหล่านั้น อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ท่านมีสุขในชีวิต การเจริญอุเบกขา การวางจิตวางใจให้เป็นกลาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ไม่พึ่งพาความสุขกับคนอื่น ไม่ติดอยู่ในโลกธรรมแปด ที่ว่าด้วยการมีลาภ การเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ สุข และทุกข์ ซึ่งการที่ไม่ติดกับปัจจัยเหล่านี้ จะทำให้ตัวท่านมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และจะเป็นการพัฒนาปัญญาไปสู่แนวทางแห่งความสำเร็จอีกหลายอย่าง นอกจากนั้นพรหมวิหารสี่ยังจะทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยท่านจะกลายเป็นที่รักของคนอื่นๆ จากชนทุกระดับชั้น ทำให้ท่านได้รับการสนับสนุน ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือและชีวิตจะโคจรเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และหากเป็นไปได้การฝึกจิตภาวนาปัญญา ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆอยู่เป็นประจำ จะส่งผลทำให้ท่านมีจิตใจแจ่มใส มองโลกในแง่บวก จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของกฎแรงดึงดูด เมื่อจิตใจแจ่มใสดีแล้วก็จะดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆ โชคลาภดีๆ ให้เข้ามาสู่ในชีวิต การทำบุญเสริมดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลจากดาวราหูเป็นเรื่องของวิถีชีวิตหน้าที่การงาน ท่านควรถวายแสงไฟ ไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียน หลอดไฟ หรือค่าไฟให้กับทางวัดเป็นประจำ ซึ่งจะเป็นการจุดประกายแสงสว่าง ที่จะนำพาวิถีชีวิตหน้าที่การงานของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง หรือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงการทำงานที่ท่านทำอยู่ ในส่วนของดาวพฤหัสบดี จะเป็นเรื่องโชคลาภทางด้านการเงิน โดยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของผู้ที่มีศีล และความสุขสมหวัง โดยท่านควรฝึกสติปัญญาภาวนา และคลุกคลีกับผู้ที่มีศีลหรือพระสงฆ์ หมั่นฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ ซึ่งจะเป็นการยกระดับเรื่องของโชคลาภความสุขสมหวังและเรื่องการเงิน ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีความเฮง มีความปัง ในทุกกิจกรรมที่ท่านได้ลงมือกระทำ ในส่วนของดาวเสาร์จะเป็นเรื่องของความสุขสมหวัง และเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแบบก้อนใหญ่ๆ ท่านควรทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทรัพย์ และการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ที่มีศีล ผู้ใหญ่ที่เขาพนับถือ และผู้ยากไร้อยู่เป็นประจำ และสมทบทุนในการสร้างอาคารสาธารณประโยชน์ให้กับทางวัดอยู่เป็นประจำ ซึ่งสิ่งนี้จะกลายเป็นแรงผลักดัน จะทำให้ท่านมีโอกาสได้พบกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เพราะการให้ก็คือการได้รับ ยิ่งการให้จากจิตที่บริสุทธิ์ ด้วยสิ่งของที่บริสุทธิ์ ให้กับผู้รับที่มีใจบริสุทธิ์ หรือผู้ที่มีศีล ยิ่งจะทำให้ท่านมีอานิสงส์สูง จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้ได้รับการสนับสนุน และการครอบครองโชคลาภหรือสิ่งใหญ่โตลานได้อย่างมั่นคง ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายทายทัก เจาะลึกชะตาลัคนาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับท่านเพื่อนำไปปรับใช้ และใส่ใจในเรื่องของการฝึกปฏิบัติธรรม และจะทำให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุด ขอให้ท่านจงมีความสุขสมหวัง มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ววันนี้อาจารย์เตโชโหรธรรมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ